กมในหัวข้อแปลกกันอีกเช่นเคยนะฮะก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชอบแนวนี้หรือเปล่านะครับสำหรับแนวเปิดร้านค้านั่นเองนะครับสำหรับใครที่มองหาเกมเปิดร้านค้าหรือว่าบริหารจัดการร้านค้าเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมเกมที่เป็นแนวเปิดร้านค้ามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมในคลิปนี้กันสำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไม่ได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
ก็มีอยู่สำหรับเกมที่เล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Happy Dessert Cafe นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวจำลองการเปิดร้านกาแฟนะครับที่เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ได้เลยว่าเราเนี่ยจะเปิดอะไรอย่างไรจะเอาเฟอร์นิเจอร์หรือว่าจะตกแต่งร้านยังไงตามที่เราต้องการนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีภาพกราฟิกที่มันจะน่ารักมากๆเพราะมันจะเป็นแนวลายเส้นพู่กันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกเมนูต่างๆที่เราเนี่ยสามารถคิดค้นได้เองค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีมินิเกมให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เบื่อตัวเกมหลักก็มีมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องจะเล่นเกมนี้ก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ
มีชื่อว่า Dreamscape Diner นั่นเองนะครับหรือว่าเกมบริหารจัดการร้านอาหารแห่งความฝันนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเทพเจ้าแห่งความฝันที่เราเนี่ยจะต้องสร้างสรรค์ร้านอาหารนะครับออกมาให้ดูดีแล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่เข้ามารับประทานนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยหลักก็คือการบริหารจัดการนั่นแหละนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยสร้างร้านอาหารตามที่เราต้องการเลยนะท่านผู้ชมชื่นชอบแบบไหนจัดเฟอร์นิเจอร์แบบไหนก็สามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนอกเหนือจากการสร้างร้านแล้วนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีมินิเกมให้เราได้ไปเล่นกันด้วยมีระบบการต่อสู้แบบเบาๆให้เราได้เล่นกันด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของเรื่องกราฟิกของตัวเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยแล้วก็ภาพมุมมองจะเป็นภาพมุมมองมุมสูงตัวละครเนี่ยจะเป็นรูปแบบจิบิจิบิหน่อยๆนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ
เป็นเจ้าของร้านเบอร์เกอร์กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า My Burger House Simulator นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เราเนี่ยจะต้องทำเบอร์เกอร์ขายด้วยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากการทำเบอร์เกอร์ขายให้กับลูกค้าแล้วนะครับเราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการต่างๆก็อย่างเช่นการจ้างพนักงานทำอาหารในแต่ละวันร้านของเราเนี่ยเราเนี่ยยังสามารถตกแต่งร้านได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นของตัวเกมนี้จะเป็นภาพมุมมองบุคคลที่ 1 นะสำหรับใครที่อยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองที่เป็นแนวร้านอาหารเบอร์เกอร์อยู่เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ ชื่นชอบเล่นเกมบริหารจัดการร้านนะครับแล้วก็เป็นร้านสุดแฟนตาซีอยู่เนี่ยนะครับต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Magic Ready นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะครับที่จะต้องออกมาเปิดร้านเป็นของตัวเองนะครับซึ่งร้านของเขาเนี่ยก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์เวทมนต์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นดาบยา หรือว่าจะเป็นคาถาเวทมนต์ก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ลูกค้าของเขาเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเล่นได้นานเท่าไหร่นะครับยิ่งเล่นนานนะครับตัวของของเราเนี่ยมันก็จะมีของที่เยอะแล้วก็มีการอัปเกรดตัวของร้านของเราให้ใหญ่เพิ่มตามขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีกราฟิกสุดน่ารักเลยมือถือสเปคต่ำเล่นได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้ก็ดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวเล่นเพลินๆเล่นสนุกๆแล้วก็จะมีความน่ารักอยู่ตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Bread Bear นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Bread Bear นั้นนะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเจ้าของกิจการขนมปังที่เป็นแบบเจ้าของกิจการเป็นน้องหมีของเราแล้วก็มีความน่ารักมากๆ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนว tycoon นะครับก็จะมีการอัปเกรดร้านต่างๆ ตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึงเลเวลที่เติบโต ตามที่เกมเขากำหนดไว้นั่นเองนะครับซึ่งการเติบโตของร้านนั้นมันก็ค่อนข้างจะมีหลากหลาย แล้วก็มีมากมายมากๆ แล้วก็จะมีของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไว้ตกแต่งร้านของเราด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินๆมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Idle Fruit Cafe นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมบริหารจัดการร้านอาหารของน้องเหมียวนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการกันได้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการจัดการร้านของเราตกแต่งร้านของเรา แล้วก็รวมไปถึงการเลือกเมนูต่างๆ ให้เหมาะสมกับร้านของเราด้วยนะครับยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับเมนูแล้วก็ของตกแต่งมันก็จะมีการอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ภาพในการเล่นเกมนี้เนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครต้องการจะเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นกันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้เลยทีเดียวนะครับเนาะใครที่ชื่นชอบการ์ตูนอย่างโดราเอมอนนะครับก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวของการ์ตูนโดราเอมอนนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่มีชื่อว่าโดราเอมอนโดริยากิ Shop Story นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมบริหารจัดการร้านโดริยากิของเรานะครับซึ่งโดริยากิในเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถใส่เขาเรียกว่าอะไรปรับแต่งอาหารได้ค่อนข้างเยอะ ปรับแต่งสูตรได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับตัวโดริยากิของเราเนี่ยสามารถขายให้กับผู้คนได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งโดริยากิของเราเนี่ยมันก็มีหลากหลายสูตรที่เราเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับแล้วก็ร้านของเรายังสามารถจ้างพนักงานที่อยู่ในการ์ตูนของโดราเอมอนได้นะครับกราฟิกภายในเกมมันจะเป็นแนว pixel art นั่นเองนะครับก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็มาลองเล่นเกมนี้กันได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินเลยทีเดียว แต่ว่าตัวเกมนี้เสียตังค์นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะ
แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้มีชื่อว่า Hello Kitty My Dream Store นั่นเองนะครับหรือว่าเกมเนี่ยบริหารจัดการร้านนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ไม่ยากอะไรมากมายนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องผสมของสิ่งของต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับตัวของ ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของเราเท่านั้นก็พอ ยิ่งเราผสมได้ดีเท่าไหร่หรือว่ารวดเร็วเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งให้ลูกค้าเนี่ยพอใจกับสินค้าของเรามากขึ้นเท่านั้น ภาพกราฟิกเนี่ยมันจะเป็นแนวงานอาร์ตเลย แล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นจะเป็นภาพมุมมองด้านข้าง ตัวเกมเนี่ยยังสามารถตกแต่งร้านได้ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับเนาะยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับสิ่งของต่างๆ หรือว่าสิ่งของตกแต่งต่างๆ ก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการสุ่มพนักงานของตัวเกมเนี่ยมาใส่ด้วยนะครับมีมากถึง 30 กว่าตัวละครเลยนะครับแต่ว่าตัวละครภายในตัวเกมเนี่ยมันจะอยู่ในการ์ตูน Hello Kitty ทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Tazuki Tree House นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เรานี่จะได้รับบทเป็นน้อนกระต่ายนะครับที่จะไปเปิดร้านชาให้แก่เหล่าสัตว์ต่างๆ ให้ได้มากินนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมบริหารจัดการนั่นแหละนะครับที่เราเนี่ยจะต้องชงชาไปเรื่อยๆยิ่งเราเนี่ยเล่นไปเยอะเท่าไหร่ตัวของร้านของเราเนี่ยก็จะมีความใหญ่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะครับอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็จะยิ่งทันสมัยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันกราฟิกที่ค่อนข้างที่มีความน่ารัก มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวผ่อนคลายอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นแนวบริหารจัดการร้านอาหารกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า City Kitchen Diary นั่นเองนะครับเป็นเกมแนวบริหารจัดการร้านอาหารของน้องเหมียวนั่นเองนะครับแล้วก็บวกผสมแนวสร้างเมืองเข้าไปด้วยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับตัวเกมเนี่ยค่อนข้างมีกราฟิกที่ค่อนข้างที่มีความสวยงามมากๆแล้วก็มีความน่ารักภายในตัวมากๆเพราะมันแนวอาร์ตเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีอะไรต่างๆให้เราเลือกสร้างกันเยอะแยะมากมายตั้งแต่การสร้างร้านอาหารสร้างหมู่บ้าน แล้วก็รวมไปถึงการเข้าไปสร้างร้านของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นผ่อนคลายได้นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเป็นไงบ้างสำหรับเกมแนวเปิดร้านค้านะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบเกมในคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม